เคล็ดลับของดี ใครไม่บอกเราบอก เผยเคล็ดลับ Gmail ที่หลายคนอาจยังไม่รู้ แต่รู้แล้วจะว้าว สวัสดีค่ะ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เทคโนโลยีใกล้ตัวเพื่อชีวิตวิถีใหม่กับเอิญ Panraphee มาแล้วค่ะ ขับรถยังมีทางลัด เคล็ดลับก็มีไว้ให้เราสะดวกสบายมากขึ้น วันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับ Gmail ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ แต่รู้แล้วจะว้าว เคล็ดลับแรกจำอีเมลเพื่อนไม่ได้ ตั้งเป็นชื่อเล่นสิคะ ขอเรียกเคล็ดลับนี้ว่า วิธีตั้งชื่อเล่นให้ชื่ออีเมล Google Contacts นะคะ ขั้นแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ contacts dot google dot com แล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ของเราให้เรียบร้อย จากนั้นพิมพ์ที่ช่องค้นหาหรือดูจากรายชื่อติดต่อค่ะ เอิญขอใช้วิธีพิมพ์ที่ช่องค้นหาแล้วกันนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่ออีเมลของเพื่อนอย่างเช่น ตอนนี้ค้นหาอีเมลของน้องอิวโอ นี่ค่ะ ชื่อของเขานะคะ เป็นชื่อยาวๆแบบนี้ จากนั้นก็คลิกที่ไอคอนรูปดินสอเพื่อแก้ไขเปลี่ยนชื่อค่ะ โดยใส่ชื่อเล่นลงไปว่าอิวโอ ลงไปที่ช่องชื่อ เรียบร้อยแล้วก็คลิกที่คำว่าบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เวลาที่เอิญจะส่งอีเมลด้วย Gmail ไปหาน้องอิวโอ ทีมงาน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็พิมพ์ค้นหาด้วยชื่อเล่นน่ารักน่ารักสั้นๆจำได้ง่ายๆไม่ซับซ้อนค่ะ เคล็ดลับต่อมา หลายคนทำงานเสร็จตอนดึกๆ แล้วอยากส่งอีเมลเดี๋ยวนั้น แต่ก็กลัวจะไปกวนคนอื่น หรือบางคนดูฤกษ์มาว่าจะต้องส่งอีเมลตอนกี่โมง แต่รอเวลานั้นไม่ไหว ใช้วิธีนี้สิคะ เชื่อไหมคะว่า Gmail สามารถตั้งเวลาส่งอีเมลได้ ตั้งเวลาได้จริงๆนะคะ ทำได้ทั้งบนมือถือจะเป็น iOS Android หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ค่ะ แต่ถ้าใช้บนมือถือก็อย่าลืมอัปเดต Gmail ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยก่อนด้วยนะคะ พร้อมแล้วเข้า Gmail เลย แล้วก็ทำการเขียนอีเมลอะไรแบบปกติให้เรียบร้อยจะแนบไฟล์อะไรก็ทำได้ทั้งนั้นค่ะ แต่คราวนี้จะมาตั้งเวลากัน ทำได้โดยกดที่สัญลักษณ์จุดสามจุด นี่ไงคะ ฟีเจอร์กำหนดเวลาส่ง ระบบก็จะโชว์ขึ้นมาค่ะว่าจะส่งเมลช่วงเวลาไหนดี มีให้เลือกพรุ่งนี้เช้า แปดโมง พรุ่งนี้บ่าย สิบสาม น.เช้าวันจันทร์หรือว่าเลือกวันเวลาที่เราต้องการ อันนี้เลือกได้ตามสะดวกตามฤกษ์ของเราได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้อีเมลของเราก็จะส่งไปตามเวลาที่เรากำหนดไว้ ถูกที่ถูกเวลาไม่รบกวนกันด้วยค่ะ และบนคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กก็ทำได้เหมือนกันนะคะ สำหรับบนคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันค่ะ เขียนอีเมลทำอะไรให้เรียบร้อย แต่ว่าขณะที่เรากำลังจะกดส่ง ก็ให้กดที่ปุ่มสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะ นี่ไงคะ เมนูที่เขียนว่ากำหนดเวลาส่ง แล้วก็เลือกวันเวลาที่ต้องการส่งตามต้องการเลยค่ะ ซึ่งการกำหนดเวลาส่งก็จะเหมือนกับแบบที่ทำในมือถือที่เพิ่งสาธิตไปเมื่อกี้เลยค่ะ และนี่ก็คือสุดยอดแห่งเคล็ดลับ เราสามารถส่ง Gmail และตั้งเวลาให้ลบอีเมลลับๆได้ ทำได้ง่ายๆบนมือถือด้วยนะ
ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แอป Gmail บนมือถือของเรานะครับ สอง กดที่สัญลักษณ์รูปดินสอเพื่อสร้างจดหมายใหม่แนบไฟล์ใส่ข้อความใส่อีเมลผู้รับให้เรียบร้อย สาม จากนั้นกดที่สัญลักษณ์จุดสามจุดนี่ไงครับโหมดข้อมูลลับก็กดเข้าไปเลย ห้า จากนั้นกำหนดเวลาหมดอายุของอีเมลฉบับนี้เลยครับสามารถที่จะเลือกตั้งเวลาหมดอายุได้ตั้งแต่หนึ่งวันยาวสุดๆถึงห้าปีกันเลยทีเดียวและมีเมนูต้องมีรหัสผ่านก็เลือกได้ว่าจะเอาแบบมาตรฐานหรือรหัสผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ซึ่งการส่งรหัสผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เมืองไทยยังใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลยเลือกแบบมาตรฐานนะครับกำหนดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกเลย หก ระบบก็จะโชว์เนื้อหาหมดอายุว่าจะหมดอายุวันที่เท่าไหร่ถ้าเรียบร้อยแล้วก็กดส่งตามปกติได้เลยครับอีเมลมาแล้วนี่ไงครับอีเมลบอกไว้ว่าเนื้อหาหมดอายุวันที่เท่าไหร่อย่างอันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับมีกำหนดวันหมดอายุรีบกดเปิดดูและเซฟไฟล์งานเอาไว้ให้ไวเลยนะครับก่อนนี้จะหมดเวลานะครับ
ยังมีเคล็ดลับดีๆ ให้อ่านและแชร์กันต่อได้อีกที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ